สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube All We Are Oneness นะคะ พบกับหมอน้ำ Nam Banthita นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ทุกวันจันทร์เนาะ เราจะมาพบกับหนังสือเสียงนะคะ การอ่านหนังสือเสียง หนังสือที่ชื่อว่าคำสอนจากโอรินนะคะ วันนี้เป็นบทที่ 11 นะคะ หนังสือ Living with Joy นะคะ กุญแจสู่พลังอำนาจภายในและการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณนะคะ คำสอนจากโอรินเป็นภูมิปัญญาไร้กาลเวลาที่ได้รับการสื่อจากจิตวิญญาณที่เป็นพลังงานขั้นสูง ซึ่งเรียกตัวเองว่าโอริน ฉันคือครูทางจิตวิญญาณ ฉันอยู่ในมิติที่วิทยาศาสตร์ของเธออธิบายไม่ได้นะคะ วันนี้มาพบบทที่ 11 เนาะ บทที่ 11 นะคะ ก็ขอพูดก่อนเนาะว่าใครที่มาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ คำสอนจากโอริน ก็หมอน้ำใส่ไว้ใน playlist นะคะ ที่ชื่อว่าคำสอนจากโอริน มีทั้งหมดนะคะ 19 บทนะคะ เราสามารถที่จะฟังบทไหนก่อนหลังก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ในการที่เราสนใจในการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะคะ เลือกฟังได้นะคะ กระโดดข้ามไปข้ามมาได้นะคะ วันนี้เป็นบทที่ 11 นะคะ เรื่องของการเห็นคุณค่า รู้สึกขอบคุณและรู้จักกฎแห่งการเพิ่มพูน ถ้าเธออยากหลุดจากความรู้สึกแย่ๆ ถ้าเธอรู้สึกหมดพลังและท้อแท้ ถ้ารอบตัวมีแต่คนที่สร้างความรำคาญ เธอสามารถเปลี่ยนความรู้สึกได้ทันที โดยมองสิ่งดีๆที่มีอยู่ และรู้สึกขอบคุณ รู้สึกขอบคุณตนเอง รู้สึกขอบคุณจักรวาล วิธีนี้จะชำระรัศมีกายและยกระดับคลื่นพลังงานของเธอได้เป็นอย่างดี ถ้าทุกเช้าเธอตื่นมาแล้วเธอขอบคุณสิ่งต่างๆ สัก 2-3 นาที เธอจะพบว่าวันนั้นเต็มไปด้วยเรื่องดีๆ จุดประสงค์ของการรู้สึกขอบคุณคืออะไร ความรู้สึกขอบคุณไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำ เพราะพ่อแม่บอกให้ทำตามมารยาท ชาวคริสต์มีวันหยุดสำคัญที่เรียกว่าวันขอบคุณพระเจ้า เธอคงเคยได้ยินชาวคริสต์กล่าวขอบคุณพระเจ้า หลังจากที่พวกเขาผ่านบททดสอบชีวิตมาได้ การรู้สึกขอบคุณมีเหตุผลที่สำคัญมากกว่านั้น นั่นก็คือการส่งสัญญาณบอกให้จักรวาลมอบสิ่งดีๆให้แก่เธอมากขึ้นนั่นเอง เธอเคยสังเกตไหมว่า เธออยากอยู่ใกล้คนที่ ซาบซึ้งขอบคุณและเห็นคุณค่าสิ่งที่เธอทำให้ เมื่อเธอให้คำปรึกษาผู้อื่นและเขาพูดว่าขอบคุณมาก คำแนะนำของคุณช่วยฉันได้มากเลย เมื่อเธอให้อะไรผู้อื่นและคนเหล่านั้นรับไว้ด้วยความซาบซึ้งใจ เธอสังเกตไหมว่าเธออยากให้คนเหล่านั้นมากขึ้น เช่นเดียวกับเรื่องของพลังงานและจักรวาล เมื่อเธอหยุดพักเพื่อขอบคุณจักรวาลที่ช่วยให้ชีวิตเธอมีความสมบูรณ์พูนสุข จักรวาลจะมอบสิ่งดีๆแก่เธอมากขึ้น เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ รัศมีกายของเธอจะสว่างขึ้นทันที การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นผ่านทางหัวใจ เพราะความรู้สึกขอบคุณเกิดขึ้นที่หัวใจ ขณะที่เธอขอบคุณ เธอกำลังเปิดหัวใจ หัวใจของเธอคือประตูสู่วิญญาณ ซึ่งเชื่อมโลกวัตถุ เข้ากับโลกภายใน การเห็นคุณค่าและการรู้สึกขอบคุณ คือเส้น ทางสายตรงสู่หัวใจ โลกภายในและวิญญาณของเธอ เธอชำระรัศมีกายและยกระดับคลื่นพลังงานได้โดยการรู้สึกขอบคุณ พลังความรู้สึกขอบคุณที่อยู่ทั่วร่างกายจะสั่นสะเทือนตามศูนย์พลังงานหัวใจ ซึ่งช่วยให้เธอเปิดรับได้มากขึ้น ทั้งยังช่วยเปิดหัวใจเชื่อมสู่จิตสำนึก และช่วยเยียวยาร่างกายด้วยพลังแห่งความรักที่แผ่ออกมา การสำนึกขอบคุณจะช่วยยกระดับคลื่นพลังงานของเธอให้สูงส่งและดีงามยิ่งขึ้น และคลื่นพลังงานนั้นจะดึงดูดสิ่งที่เธอต้องการเข้ามา เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณจักรวาลจะจับคู่คลื่นพลังงานที่ตรงกัน เพื่อนำสิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณเข้ามาหาเธอได้มากขึ้น การแสดงความขอบคุณทำได้หลายวิธี ทั้งผ่านความคิด คำพูดและการเขียน แต่สิ่งสำคัญคือการแสดงความรู้สึกขอบคุณจากส่วนลึกของหัวใจ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน หากเธอขอบคุณแบบ ขอไปที ไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้ออกมาจากหัวใจ มันย่อมไม่ได้ผลเท่ากับความรู้สึกขอบคุณอย่างใส่ใจเต็มร้อย และรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง เมื่อเธอนึกถึงคำว่าขอบคุณ มันจะส่งผลต่อร่างกายของเธอ และจะยิ่งมีพลังมากขึ้นเมื่อเธอพูดออกมาดังๆ เธอเคยอยู่กับคนที่พูดขอบคุณบ่อยๆหรือไม่ ฉันไม่ได้หมายถึงคนที่พูดจนเป็นนิสัย พูดแก้เก้อ หรือพูดเพื่อเอาใจเธอ แต่กำลังพูดถึงคนที่เห็นคุณค่าและความรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริงที่มีเธออยู่ด้วย พวกเขากำลังเพิ่มพูนสิ่งที่ตนจะได้รับจากผู้คนและโลกนี้ การเขียนความคิดลงในกระดาษ และพูดสิ่งเหล่านั้นออกมาเป็นการถ่ายทอดความคิดให้ปรากฏในโลกวัตถุได้เร็วกว่าการคิดเพียงอย่างเดียว หากเธอต้องการสิ่งใดจงเขียนออกมาหรือพูดออกมาดังๆ เพราะการเขียนหรือการพูดเป็นวิธีที่จะทำให้เธอได้สิ่งที่ต้องการเร็วกว่าการคิดเพียงอย่างเดียว มือและช่องคอคือศูนย์ถ่ายทอดความคิดของเธอ เมื่อเธอถ่ายทอดความคิดที่อยู่ในใจออกมาให้ผู้อื่นได้รับรู้ ความคิดที่ปรากฏออกมาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุ และเมื่อเธอเขียนความคิดลงบนกระดาษ นั่นยิ่งทำให้ความคิดปรากฏในโลกวัตถุได้เร็วยิ่งขึ้น เธอแสดงความขอบคุณในใจก็ได้ มันจะยกระดับจิตสำนึกให้เธอได้เช่นกัน แต่การพูดออกมาดังๆ สู่จักรวาลและผู้อื่นจะทรงพลังกว่า และถ้าเขียนคำขอบคุณลงบนกระดาษก็จะยิ่งทรงพลังขึ้นไปอีก คืนนี้ลองเขียนทุกสิ่งที่เธอได้รับในระหว่างวันลงบนกระดาษ อาจเป็นของที่เธอซื้อ รอยยิ้มจากคนแปลกหน้า ความรู้สึกดีๆ หรือความรู้สึกสดใสร่าเริง รถที่พาเธอไปทุกหนทุกแห่ง หรือเงินทองที่ได้รับ แล้วเธอจะประหลาดใจกับของขวัญที่ถูกส่งเข้ามาในทุกวัน ความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่เธอได้รับ จะสร้างช่องทางให้จักรวาลส่งของขวัญเข้ามาให้เธอได้มากยิ่งขึ้น เธออาจเขียนจดหมายหรือโทรศัพท์หาคนที่เคยช่วยเหลือเธอเพื่อขอบคุณพวกเขา ยิ่งเธอแสดงความซาบซึ้งและขอบคุณต่อสิ่งที่เธอได้รับ เธอจะยิ่งยกระดับคลื่นพลังงานของเธอที่เคยอยู่ในชั้นพลังงานที่ขุ่นมัว ขึ้นสู่ชั้นพลังงานที่สว่างผ่องใส เธออาจสังเกตว่าดวงวิญญาณที่พัฒนาแล้ว และบรมครูทางจิตวิญญาณทั้งหลาย ใช้เวลามากมายแสดงความซาบซึ้งและขอบคุณจักรวาล ขณะทำสมาธิอริยบุคคลเหล่านี้ รู้สึกเจียมตนอย่างแท้จริงและสำนึกขอบคุณต่อทุกสิ่งที่ได้รับ การสำนึกขอบคุณส่งผลต่อตัวตนในระดับต่างๆ อย่างไร เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณที่ตอนนี้มีสุขภาพดี เธอกำลังส่งสารไปยังเซลล์ต่างๆในร่างกาย และเซลล์เหล่านั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะแต่ละเซลล์คือภาพสะท้อนความเป็นตัวเธอ และมีความตระหนักรู้ของตนเอง ในแบบที่ไม่ได้คิดแบบเดียวกับเธอ ร่างกายของเธอถูกสร้างขึ้นจากเซลล์ต่างๆ ซึ่งทำหน้าที่ด้วยความตระหนักรู้เฉพาะตัว ซึ่งไม่เหมือนความตระหนักรู้โดย รวมที่เธอเรียกว่าฉัน เซลล์เหล่านั้นต้องการความรู้สึก สำนึกขอบคุณเช่นกัน ถ้าเธอต้องการเยียวยาร่างกายของเธอ แทนที่เธอจะนึกถึงช่วงเวลาที่เธอสุขภาพไม่ดี หรือกังวลว่าจะเจ็บป่วยได้ในอนาคต จงขอบคุณร่างกายที่ทำหน้าที่ได้อย่างดี ถ้าเธอรู้สึกขอบคุณร่างกายเป็นประจำ เธอจะพบว่าร่างกายจะแข็งแรงยิ่งขึ้น แน่นอนว่าเซลล์ทั้งหลายเข้าใจความรู้สึกขอบคุณและพยายามทำหน้าที่เพื่อเธออย่างแข็งขัน จงขอบคุณร่างกายที่ยังเคลื่อนไหว แสดงออก และพาเธอไปไหนมาไหน จงขอบคุณที่ร่างกายเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงานและรับใช้เธออย่างซื่อสัตย์ ในทางกลับกัน ถ้าเธอคอยแต่จะตำหนิร่างกาย เช่น ฉันไม่ชอบต้นขาและหน้าท้องของฉัน ถ้าเธอบ่นแบบนี้เป็นประจำ เธอจะพบว่าร่างกายของเธอจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ลองนึกภาพว่าร่างกายของเธอเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนับล้านที่มีความรู้สึก ซึ่งเรียกว่าเซลล์ ขณะที่เธอสำนึกขอบคุณเซลล์เหล่านั้น เธอกำลังยกระดับคลื่นพลังงานให้ร่างกาย เพราะเซลล์เหล่านั้นทำหน้าที่เพื่อเพิ่มพลังงานให้เธอทันที แต่ถ้าเธอมีความคิดในทางที่ไม่สำนึกขอบคุณร่างกาย พลังงานของเธอจะลดลงทันที การสำนึกขอบคุณ ช่วยเชื่อมตัวตนระดับอารมณ์เข้ากับ หัวใจและเชื่อมกับจิตวิญญาณผ่านหัวใจ ตัวตนระดับอารมณ์เป็นกระแสพลังงานที่สั่นสะเทือนรอบตัวเธอไม่หยุดหย่อน เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณชีวิต รู้ซึ้งถึงคุณค่าของผู้คน เหตุการณ์ และพลังจากมิติที่อยู่เหนือขึ้นไป ตัวตนระดับอารมณ์ของเธอจะเริ่ม ยกระดับคลื่นพลังงานให้สูงและดีขึ้น อารมณ์เป็นเสมือนแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดเหตุการณ์ ผู้คนและวัตถุต่างๆเข้ามาหาเธอ ถ้าเธอสงบอารมณ์และปล่อยวาง เธอจะได้สิ่งที่เธอต้องการง่ายขึ้น แต่เธอต้องมีเจตจำนงและเจตนารมณ์เป็นเครื่องนำทางด้วย ถ้าเธอรู้สึกสงบเยือกเย็น เธอจะจดจ่อกับตัวตนที่สูงกว่าได้ง่ายขึ้น และจะยิ่งได้รับสิ่งที่ต้องการมากขึ้น เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้ง อารมณ์ของเธอจะสงบลง และเกิดการยกระดับคลื่นพลังงานของตัวตนระดับอารมณ์ ความรู้สึกขอบคุณส่งผลต่อหัวใจ และเข้าถึงหัวใจได้ง่ายที่สุด ถ้าเธอต้องการเชื่อมต่อหัวใจของเธอกับผู้คนผู้อื่น จงส่งความรู้สึกขอบคุณผ่านกระแสจิตไปยัง ผู้คนเหล่านั้น แล้วเธอจะยุติความขัดแย้งทางพลังงานระหว่างกันโดยอัตโนมัติ ถ้าสัปดาห์นี้เธอพบเพื่อนๆ จงสังเกตและชื่นชมสิ่งดีๆในตัวพวกเขา จงแน่ใจว่าเธอชื่นชมพวกเขาจากส่วนลึกของหัวใจ ไม่ใช่ยกยอปอปั้น ถ้าเธอสามารถหาเรื่องคุยที่แสดงว่าเธอชื่นชมสิ่งที่พวกเขาเป็น และ เธอก็จะได้ยกระดับ การสนทนาให้เป็นการสื่อสารระดับหัวใจได้ทันที การเห็นคุณค่าช่วยให้เธอใช้หัวใจ มันจะเปิดหัวใจเธอและทำให้เธอได้รับความรักมากยิ่งขึ้น สัปดาห์ถัดไป เมื่อเธอนึกขึ้นได้ จงมองให้เห็นคุณค่าของทุกคนที่เธอพบ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรัก คนแปลกหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน ลองสังเกตดูว่าเธอจะแสดงความขอบคุณและชื่นชมพวกเขาได้หรือไม่ จงชื่นชมพวกเขาจากหัวใจ ความรู้สึกขอบคุณจะพาเธอออกจากโลกแห่งความคิดและการตัดสิน หลายคนถูกกักขังอยู่ในโลกแห่งความคิด แต่เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณผู้อื่น เธอจะออกจากโลกแห่งการตัดสินถูกผิดดีเลว และกลับมาใช้หัวใจอีกครั้ง เมื่อเธอหลุดพ้นจากโลกความคิด แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก็จะช่วยให้จักรวาลเชื่อมต่อกับเธอโดยตรงได้มากขึ้น การใช้ความคิดมักสร้างความสับสนแก่เธออย่างมาก และนั่นจะทำให้เธอได้รับในสิ่งที่เธอต้องการได้ยากขึ้น เมื่อตัวตนระดับความคิด ในวงเล็บตัวตนที่คิดอยู่ตลอดเวลา รู้สึกถึงการเห็นคุณค่า ตัวตนที่กำลังกังวลและสงสัยลังเลของเธอจะสงบเงียบลง การเห็นคุณค่าช่วยผสานตัวตนต่างๆของเธอเข้าด้วยกันภายใต้รูปลักษณ์ใหม่ และช่วยยกระดับคลื่นพลังงานได้ด้วย เมื่อใดที่เธอรู้สึกขุ่นเคืองใจ กังวล หรือรู้สึกไม่ดี จงหยุดพักและขอบคุณสิ่งดีๆที่เธอมี การสำนึกขอบคุณช่วยให้เธอเข้าถึงจิตไร้ตัวตน ซึ่งเป็นจิตที่เชื่อมระหว่างสมองซีกขวาและซีกซ้าย หรือ ความเป็นหญิงหรือความเป็นชาย สมองซีกขวาทำงานเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ การหยั่งรู้ภายในและความรู้สึก ส่วนสมองซีกซ้ายทำงานเกี่ยวกับตัวเลข รูปทรงและตรรกะ จิตไร้ตัวตนไม่ได้ทำงานเฉพาะกับสมองซีกซ้ายหรือซีกขวา แต่จะเชื่อมสมองทั้งสองส่วน เข้าด้วยกัน เกิดเป็นแนวความคิดใหม่ ซึ่งอยู่นอกกรอบความเชื่อและความจริงตามวิธีคิดทั่วไป เธอจะรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างสาดส่องเข้ามา เห็นทางออกใหม่จากปัญหาเดิมๆ เกิดแรงบันดาลใจหรือมีสิ่งน่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้น จิตไร้ตัวตนสามารถมองเห็นภาพรวมของชีวิต เธอจึงคิดอะไรได้เร็วขึ้น จิตไร้ตัวตนมีวิธีคิดใหม่มากมาย ซึ่งอยู่นอกกรอบความคิดหรือวิธีคิดทั่วไป จิตไร้ตัวตนจะไม่คิดในแบบที่เธอเคยคิด จิตไร้ตัวตนคืออัจฉริยภาพซึ่งอยู่ในตัวเธอทุกคน จิตไร้ตัวตนเลือกใช้ความคิดที่ดีงามของเธอ ซึ่งจะเกื้อกูลวิวัฒนาการของเธอได้ดีเยี่ยม หากเธอพร้อมจะใช้มันบ่อยๆ ความรู้สึกขอบคุณจะพาเธอเข้าถึงหัวใจและจิตไร้ตัวตนได้โดยตรง เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ เธอจะนำแสงสว่างผ่านหัวใจ เข้าสู่มงกุฎจักระบริเวณกลางกระหม่อม เพราะว่าเมื่อแสงสว่างมีเพิ่มมากขึ้น หัวใจของเธอจะเปิดกว้างได้มากขึ้นด้วย ความคิดสร้างสรรค์และสิ่งดีๆจะถูกส่งมาให้เธอได้มากยิ่งขึ้น แม้อาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน แต่เธอจะสร้างช่องทางเปิดรับสิ่งดีๆขึ้นแล้ว ลองจินตนาการว่าความรู้สึกขอบคุณช่วยให้เธอเข้าสู่โลกภายใน และยกระดับคลื่นพลังงานของตนเพื่อเข้าสู่ภูมิปัญญาขั้นสูงที่มีอยู่ในจักรวาล จักรวาลรับฟังความสำนึกขอบคุณจากเธอ จักรวาลรับรู้และซาบซึ้งได้แน่นอน แล้วเธอจะได้รับพลังกลับมาจากจักรวาลเช่นกัน ทุกคนมีความปรารถนา และความปรารถนาสร้างสิ่งที่ฉันเรียกว่าตัวตนแห่งความปรารถนาขึ้นมา เธอต้องการสิ่งต่างๆในชีวิต ถ้าฉันถามว่าตอนนี้เธอต้องการสิ่งใด อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องมีตอนนี้ เธอจะตอบฉันได้หากหยุดคิดสักนิด เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ มันจะส่งผลต่อตัวตนแห่งความปรารถนา ตัวตนแห่งความปรารถนาค่อนข้างจะไม่อยู่เฉย เช่น เดียวกับตัวตนระดับอารมณ์ แต่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันไม่มีและสิ่งที่มันต้องการสร้างขึ้นเสมอ ตัวตนแห่งความปรารถนามีจุดมุ่งหมาย เพื่อนำรูปลักษณ์ใหม่ แรงจูงใจและพลังสร้างสรรค์มาให้เธอ กระนั้นตัวตนแห่งความปรารถนาก็ยังสร้างความรู้สึกพุ่งพล่านได้เช่นกัน เพื่อย้ำเตือนถึงสิ่งที่เธอ ยังไม่ได้ทำหรือยังไม่ได้สร้างขึ้น ความปรารถนา อาจท่วมท้นตัวเธอได้ ถ้าเธอมีสิ่งที่ไม่สมหวังมากเกินไป ความรู้สึกขอบคุณจะช่วยให้ความปรารถนาสงบลงและมองเห็นว่า อะไรทำ ไปแล้วมากมายที่เธอได้ลงมือทำอย่างจริงๆจังๆ ลองคิดว่าความปรารถนาคือตัวตนอีกด้านของตัวเธอที่สร้างสิ่งต่างๆที่เธอต้องการมาตลอด การรู้สึกขอบคุณจะสร้างของขวัญกำลังใจ แก่ตัวตน นั้นปกติตัวตนด้านนี้จะไม่ได้มองว่าเธอสร้างอะไรมาบ้าง คอยแต่จะพร่ำบอกเธอว่าเธอต้องทำอะไร เธอต้องทุ่มเทให้มากขึ้น ตัวตนด้านนี้จะหาอะไรมาให้เธอทำตลอดเวลา แต่ถ้าเธอปลื้มใจว่าเธอได้ทำลงไปแล้วมากมาย มันจะช่วยสร้างให้เธอมีความมั่นใจและลดความพุ่งพล่านของมันลงได้ และจะสร้างกำลังใจให้ตัวตนด้านนี้ได้สร้างสรรค์สิ่งดีงามได้มากยิ่งขึ้น ยังมีตัวตนอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือเจตจำนง ของแต่ละคน แต่ละคนจะเห็นภาพเจตจำนงต่างกัน บางคนเรียกมันว่าพลังใจหรือ will power หลายคน อยากยกระดับพลังงานให้สูงและละเอียดขึ้น มีสันติสุข ความเบิกบาน ความพึงพอใจ และการปล่อยวางมากกว่าเดิม เจตจำนงคือพลังงานที่ไหลผ่านตัวเธออย่างต่อเนื่องเหมือนสายธารแห่งพลังที่ไหลผ่านเธอตลอดเวลา เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ เธอจะเพิ่มพลังให้เจตจำนง เจตจำนงจะเชื่อมเข้ากับหัวใจของเธอ คอยชี้นำเธอ ให้เธอทำในสิ่งที่เธอรัก ยิ่งเธอชื่นชมตนเองและเห็นคุณค่าทุกอย่างในชีวิต เธอจะยิ่งเชื่อมหัวใจเข้ากับเจตจำนงได้มากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เธอสร้างสรรค์สิ่งที่หัวใจเธอต้องการมาโดยตลอด โอเคนะคะ ก็จบนะคะสำหรับบทที่ 11 นะคะ ก็หวังว่า คำสอนจากโอรินนะคะ ในบทนี้นะคะ จะสามารถนะคะช่วยให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ ได้รับนะคะ ความรู้หรือว่าได้รับคำแนะนำนะคะ ที่เป็นสิ่งดีงามเนาะ หมอน้ำมองว่ามันเป็นปาฏิหาริย์นะคะ แห่งการรู้สึกขอบคุณนะคะ การรู้สึกสำนึกขอบคุณก็คือเป็นการส่งสัญญาณว่า จักรวาลเนี่ยอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้แบบ สำนึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามีเนาะไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมาโดยตลอดขอบคุณร่างกายขอบคุณผู้คนที่ทำแม้สิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับเราก็ลองฝึกดูนะคะมันเป็นปาฏิหาริย์นะคะคำพูดขอบคุณเนี่ยเป็นปาฏิหาริย์นะคะที่สามารถเรียกสิ่งที่เราปรารถนานะคะเข้ามาในชีวิตเราได้มากขึ้นนะคะก็ถ้าชอบนะคะก็คำสอนจากโอรินนะคะก็ยังเหลืออีกบทที่12ถึงบทที่19นะคะหรือจะฟังย้อนหลังไปบทอื่นๆก็ได้นะคะก็พบกับหมอน้ำใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับคำสอนจากโอรินนะคะในบทที่12นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและสนับสนุนนะคะช่อง YouTube Nam Banthita ช่อง YouTube All We Awareness และทุกโซเชียลนะคะที่หมอน้ำทำเนาะ ก็ขอบคุณทั้ง FC ใหม่ขอบคุณทั้ง FC เก่านะคะรักทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ